ครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปแบ่งเหรียญเงินแม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจากน้องต้าเพชรบุรีมานะครับก็มีคุณพี่ท่านนี้นะครับคอมเมนต์มาว่าพี่ต้าเล่นพระชัดเจนแบ่งคือแบ่งเซียนพระน้ำดีจริงๆ ก็ ความรู้สึกของผมคือยังไงอะคือผมแบ่งจาก น้องต้าแล้วมันสบายใจ มันสบายใจ ถามว่าต้าเก่งไหมเก่งครับ แต่มีคนที่เก่งแบบต้ามีอีกไหมมีครับมีครับผมเห็นก็มีอีกหลายท่านนะแต่ที่ผมกล้ามาพูดกล้ามา เอ่ยถึง น้องต้าเพชรบุรีเนี่ยเพราะผมได้สัมผัสกับตัว ผมได้สัมผัสกับตัวผมก็เลย มาตอบคอมเมนต์คุณพี่ท่านนี้นะครับต้าเนี่ยเป็นคนที่ เป็นเด็กหนุ่มที่คมในฝักคมในฝักในที่นี้คือ ผมเห็นเขาตั้งแต่การให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องตอนนั้นผมเห็นผมเริ่มดูตั้งแต่หลวงพ่อทองสุขหลวงพ่อแดง ประมาณเนี้ยตอนที่น้องต้าให้ความรู้ทาง Facebook ตอนไลฟ์สดอ่ะผมบอก ไอ้น้องคนนี้มัน เข้าใจพระจริงๆเข้าใจไหมคนเก่งอ่ะมีเยอะแยะเข้าใจป่ะครับคนเก่งผมเห็นหลายคนนะเก่งเก่งเก่งกันหมดแหละแต่ต้าเนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่า มันเข้าใจพระ เข้าใจคำว่าเข้าใจพระไหม รู้ลึกรู้จริงสามารถอธิบายพระได้ ว่า แท้ไม่แท้ แท้ตรงไหน ไม่แท้อย่างไร พระเดิมก็คือพระเดิมผมชอบของต้าอย่างนี้คือเดิมของต้านะต้ามักจะพูดกับผมอย่างเงี้ยเดิมของผมนะพี่เดิมของผมคือเดิมจริงๆเดิมแบบดิบๆไม่ใช่พระล้างมาไม่ใช่พระแต่งผิวไม่ใช่พระที่แบบไปรังสรรค์ไปรังสรรค์ไปปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้สวยงามเพื่อให้ดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย อันนั้นไม่ใช่ของน้องต้าจะพูดหมดเลยถ้าอย่างน้องต้าไปเช่าบูชาพระ คนอื่นมาแล้วผมเห็นแล้วผมถูกใจถ้าผมชอบผม สอบถามเกี่ยวกับเรื่องพาราเนี่ยน้องต้าก็จะบอกหมดเลยว่าพี่องค์เนี้ย แท้นะดูง่ายนะแต่ว่าพระล้างมา แท้นะดูง่ายนะพี่แต่พระ แต่งผิวมาเจ้าของเดิมเขาทำเพิ่มมาอะไรเงี้ย เข้าใจไหมครับต้าเป็นคนที่พูดตรงๆแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนเหมือนที่คุณพี่ท่านนี้บอกอะชัดเจนเซียนพระน้ำดีจริงๆง่ายๆเลยคือต้าเป็นคนที่อธิบายพระได้ อธิบายพระได้ว่าสร้างแบบไหน สร้างอย่างไรลักษณะการสร้างลักษณะการปั๊ม ลักษณะการหล่อ เหรียญเป็นยังไง แบบไหน คือเขาเข้าใจพระจริงๆเข้าใจง่ายๆเลยผมนี่ แบ่งพระจากตานี่ไม่ใช่ว่าเหรียญเงิน แม่ทัพ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอย่างเดียวนะ ผมแบ่งมาทั้งหมดเนี่ย โอ้ยมีหลวงพ่อทองสุขรุ่นสองอิลอยสวยด้วย สวยด้วยถือว่าสวยหายากแล้วเดี๋ยวนี้ถือว่าหายากเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูไปเลยแล้วกันแล้วก็มี แหวน ยุคต้นหลวงพ่อทองสุขก็ถือว่าสมบูรณ์อีกเช่นกันดูง่ายสบายตา คือผมซื้อจากแบ่งจากน้องเขาแล้วมันสบายอ่ะมันสบายใจสบายตา แล้วคนที่เห็นของผมก็ พลอยสบายใจไปด้วย FC ผมก็พลอยสบายใจไปด้วย แล้วก็มี หลวงพ่อนาค หลวงพ่อนาคหนวดป้าน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะแล้วก็มีอะไรอีกอะ6 อย่างอะรู้สึก6 อย่างแล้วก็มีเหรียญ แม่ทัพเนื้อทองแดง อันนี้ก็ผิวสวยเลย สภาพ 100% เลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู แล้วก็มีหลวงพ่อเพลินใครรู้จักหลวงพ่อเพลินบ้างวัดหนองไม้เหลืองรุ่นแรกชอโค้ง นี่ผมก็แบ่งมาจากน้องต้าอีกเช่นกัน เนี่ยทั้งหมด6 อย่างแหละคือแบ่งมาแล้วสบายใจ ที่มาชมที่มาพูดในที่นี้คือผมได้สัมผัสกับน้องต้าแต่ถามว่ามีคนที่เก่งกว่าน้องต้าไหมมีคนที่เก่งแบบต้าไหมมีนะครับมีอีกหลายคนแต่ผมเพียงแค่ไม่กล้ายกขึ้นมาเพราะผมยังไม่ได้สัมผัส